เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG VSHEV ไก่ทอด KFC
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับ และคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง 3 ท่าน พี่ไก่ พี่ผัดไทย และพี่ธงธงครับ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และ KFC และผมก็ต้องขอบอกผู้ชมว่าเซียนเจียยั่วอีสิ่งนี้หัวชายนั่นเองนะฮะเอ้ยอ่างเปาตัวตัวกา อะ ทำไมคณะกรรมการไม่สนใจผมเลยครับ
เราว่ามันชืดๆบ้างไหม
มันขาดอะไร
มันขาดอะไรนะ
เธอว่าไหม
นั่นสิไก่ก็รวนแล้วเหลืออะไรเนี่ย
บอกผมสิครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเตรียมสิ่งดีๆมาให้ทำให้ไก่รวนของคณะกรรมการเนี่ยอร่อยมากขึ้นนะฮะนี่เลยครับเป็นน้ำจิ้มไก่นะฮะตาแม่ประนอมนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่ามีแบบสูตรธรรมดาแบบหลอดแบบพกพาง่ายและที่สำคัญอันนี้น่าจะเหมาะกับพี่ผัดไทยกับพี่ธงธงด้วยเพราะเป็นสูตรน้ำตาล 0% นะฮะใช้สารสกัดจากหญ้าหวานนั่นเอง
เลิศ
อันนี้เลิศเหมาะมาก เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
เก่ง
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
นี่
แบบนี้หน่อยขอชิมแบบนี้หน่อยขอชิมแบบนี้หน่อย
เนี่ยผมเอาของดีๆมาให้แล้วพี่ไก่ก็ต้องอ่างเปาตัวตัวกา
ตัวกายอ่างเปาอ่างเปานะ เดี๋ยวให้หลังรายการ
ไม่ให้
ครับ
แต่ฉันยังรู้สึกขาดอยู่อย่างนะ
ขาดอะไร
ขาดแขกรับเชิญหล่อๆอ่ะ
อ้าวมีอยู่แล้วเตรียมมาให้แล้ววันนี้เป็นคู่จิ้นสายวายสองท่านนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยนะครับนั่นคือซันนี่วันนรัตน์นะครับและปลั๊กไฟณภัส สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านเลยโอ้โห สวัสดีครับแต่งตัวมาเป็นตรุษจีนสีแดงเลย
ใช่แล้ว
นะฮะตอนที่เป็นคู่จิ้นเขาบอกว่าหูยแฟนคลับฟินกันมากเลยใช่ไหม
ต้องถามแฟนคลับเองอะครับ
นี่ <laughs> แฟนคลับคุณกิ๊ดอยู่หลังกล้องนะฮะนี่มีใครได้แบบเป็นเชื้อสายจีนบ้างไหมครับ
โอ้โหหน้าขนาดนี้ หน้าขนาดนี้
คุณปาล์มก่อนจะสัมภาษณ์ช่วยบอกบอสให้หยุดกินได้ไหมคะเพราะน้ำจิ้มแล้วกินไม่หยุดเลยค่ะ
ผมบอกแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะมารายการของเราทำอาหารนี่ต้องมีใครสักคนเนี่ยทำอาหารเป็นแน่นอน
ครับ
ใครครับ มีไหม
ทำเป็นครับกินเองกินได้แต่คนอื่นไม่แน่ใจ
ผมก็ทำได้ครับ
ทำอะไรฮะ
เพราะว่าทำอาหารเป็นทุกอย่างเลยครับ แต่ว่าต้องแล้วแต่คนกินว่าจะกินได้ไหม
ทำอาหารแล้วมาเป็นอาหารไหม
เดี๋ยวต้องรอกินครับวันนี้
รอกินอาหาร
ครับ
ครับผมไปกันต่อเลย
เดี๋ยวให้กรรมการไปลุ้นตอนเขาทำอาหารกันดีกว่านะฮะแต่ตอนนี้ทั้งสองท่านพร้อมนะครับ
ครับผม
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรานะฮะจะเล่นเกมนะครับ เมนูปริศนาทายภาพนะครับ ถ้าใครทายถูกนะครับ คุณจะได้เลือกวัตถุดิบทั้งหมด 9 อย่าง และผู้ที่แพ้คุณจะได้เลือกแค่ 6 อย่างจาก CMC ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบนะครับ มาเมนูปริศนาทายภาพ จำให้ดีจำให้ไวจำให้ได้ด้วยนะจ๊ะ คำถามมีอยู่ว่า ในนี้อะไรมี3ภาพที่ซ้ำกันครับ ใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลย
น่องไก่
ปลาครับ
ปลาอะไรครับ
อุ้ยปลาอะไรล่ะ
ปลาช่อนปลาสลิด
ปลาอะไร
ปลาช่อนแล้วกันครับ
ปลาช่อนเป็นคำตอบที่ ผิดครับ ทราบแล้วกดได้เลยครับซันนี่
ปลาหมึก
ผมลอก
มีคำว่าปลา
ปลาวาฬเมื่อกี้เห็นปลา
ปลาอะไรปลาอะไร
โลมา
ปลาโลมาไม่ปลาโลมาไม่มี
ปลาสลิดมีสอง
ปลาอะไรครับซันนี่
ปลาสลิด
ผิดครับเนี่ยไม่เกี่ยวเหมือนแบบมีพายกระซิบแล้วใครทราบ
ผมสามารถกดตอบได้อีกไหมครับ
ตอบได้ครับ
ปลาหมึกครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนี่1 2 3มาผู้ที่ตอบถูกปลั๊กไฟครับเชิญข้างหน้าเลยครับผมหยิบ9อย่างให้พี่ครับปลั๊กไฟทีละอันครับมาอันแรกเป็น
อะไรกันเหรอ
อุ้ย
เมื่อกี้เขาเล่น
กรรมการงดช่วยเหลือ
เสียสิทธิ์ไป
แสดงว่าต่อให้จับคณะกรรมการช่วยก็ไม่มีใครช่วยแล้วนะ
อันนี้ชนะจริงไหมเนาะ
เพราะเราเสียสิทธิ์แล้ว
โอ้
อุ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอรู้นะเนี่ยอันที่สองเป็นไข่เยี่ยวมา
พูดจริงด้วยพูดจริงด้วย
พูดจริงนะ ให้พี่ไก่ช่วยอีกจ้า
พี่ไก่ไปช่วยอีกเดียว อะไรอ่ะ
และพี่ไก่หยิบได้ซาลาเน่
เนื้อหมูตัวเลยเนาะ
นั่นแหละ ของพี่ไก่ครับนี่นะจ๊ะ อ่ะ อันที่5นะครับมาอันต่อไปเป็นคานา และอันต่อไปเป็นเส้นจัง
วาย
เหมือน
ใช่
จังวาย
อันต่อไปเป็นอ๋อดีขึ้นมีเนื้อหมู หยิบหลายๆที่และอันนี้เป็นบายมักกูด อันสุดท้าย เป็น โหระพา
เน้นผัก
เน้นผักซันนี่ครับเชิญครับ มาฮะซันนี่6อันครับ อันแรกเป็น
จับกัน
กระชาย อันที่สองเป็น พริกชี้ฟ้าโอ้อันนี้ก็หนักและอันที่สาม
ขอเนื้อหน่อย
ขอเนื้อหน่อยเป็นครึ่งช่าย
เอาไก่เลยไปทำ
อันที่สี่ดีขึ้นปลาทู
โอเค
เป็น อันนี้ปลาซ่อง อันสุดท้าย เป็นผักซี
สรุปน้องปลั๊กไฟแล้วก็ได้ของมาตามนี้นะครับและก็พอไปวัดไปวาได้ละแต่ที่แย่นั่นก็คืออาดันจับได้ CMC กรรมการงดช่วยเหลือนี่สิเบรกหน้าแล้วจับไข่เลือกกรรมการแล้วก็ยังไม่ได้เลยน่าสงสารจริงๆส่วนน้องซันนี่แล้วก็ได้ทั้งปลาทะเลปลาน้ำจืดไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้อยู่ด้วยกันได้ละเอาใจช่วยทั้งสองคนเลยนะครับผม
เอาว่าเดี๋ยวเราให้คิดเมนูกันสักครู่ครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กัน
เนื้อสัตว์มีเนื้อหมูครับคือไม่ออก
ปลาช่อนนั้นน่าจะนี่ครับ
อ่ะหาผักมีผักอะไรบ้าง
กระชายครับ
ใบสะระแหน่
พริกชี้ฟ้านี่แหละครับ
โหระพาคะน้า เหลือเส้นจันทร์ครับเส้นจันทร์
เส้นจันทร์อยู่นี่จ้า
อันนี้หยิบได้เลยเหรอครับ อ๋ออยู่นู่น
ครบแล้วครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็จะทำผัดพริกครับเพราะว่าเรามีพริกมีกระชายแล้วก็
คิดว่าจะใช้
มีเนื้อปลา2ชนิดครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาไหวหรือไม่ไหว
ตอนแรกก็มั่นใจครับเพราะว่าปกติเราก็ทำอาหารอยู่แล้วแต่ว่าพอได้เห็นวัตถุดิบแล้วก็รู้สึกเริ่มหวั่นนิดนึงครับแต่ว่าคิดว่าทำได้แน่นอนครับ
แล้วผู้ช่วยจะมา
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี่ ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่2ของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอมไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัย วิ จับได้อด คณะกรรมการช่วยเหลือเรายังโชคดีซันนี่อันนี้นะกติกาง่ายในนี้มีไข่ทั้งหมด6ฟอง3ฟองเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราและอีก3ฟองไม่มีชื่อใครช่วยตัวเองเอานะครับ
ได้เลย
1ฟองให้ปาล์มครับ มา โอ้ยอุ้ยมีชื่อ
พี่ธงธง
ไม่ใช่
ขอร้องล่ะ
พี่ไก่
ไม่ใช่เหนื่อยเลย
และซันนี่แล้วก็สามารถจับไข่ได้พี่ไก่มาเป็นผู้ช่วยนะครับ แล้วก็ถือว่าโชคดีมากๆอ่ะเพราะว่าวัตถุดิบที่ได้มาแล้วมันดูงงๆอ่ะพอมีพี่ไก่เข้ามาเป็นผู้ช่วยปุ๊บแล้วก็น่าจะกินได้ปั๊บเลยทีเดียว ส่วนน้องปลั๊กไฟแล้วก็ต้องเอาใจช่วยเป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องทำคนเดียวอ้าวน่าสงสารจริงๆแต่ที่ไม่จริงล่ะก็คือความอดทนของกรรมการอีกสองท่านนี่สิแล้วจะทนได้ไหวไหมล่ะเพราะว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ยขี้สงสารมาก
เอาละครับและต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
ผมว่าจะ
เลยเหรอ
ไปยืมโย
เริ่มเลยครับ 20 นาทีครับ 20 นาที
เธอจะทำอะไรนะ
ทำอะไร
ตอนนี้
ผัดเส้นจันทร์
ผัดเส้นจันทร์ครับ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ในหัวอยู่เผื่อมีเมนูใหม่
ทำเมนูอะไรครับ
ครับผม
ที่กินไป
ไม่ทำ
ว่าจะทำ
ปลาทู
มาทอดนะลูก
เป็นเหมือนกับผัดฉ่าครับ
แหมแต่ละคนเราก็คิดออกแล้วว่าจะทำอะไรกันนะครับอ้าวก็เริ่มเทน้ำมันละอ่ะพี่ไก่ก็ช่วยแกะก้างปลาทูออกก่อนเลยละอ่ะส่วนทางด้านน้องปลั๊กไฟแล้วก็กำลังเทน้ำมันลงกระทะเช่นกัน
น้ำมันเยอะ
ไม่ช่วยนะอันนี้แค่ปอกเปลือกเฉยๆไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น
ๆไหลแรง
เธอยังไม่ได้หั่นอะไรเธอตั้งกระทะแล้วเหรอจะทำให้เสร็จก่อนสิ
ผัดหมูเอาหมูมาใส่แล้วรอจะได้ผัดให้นุ่มๆไม่เอาแรงก่อน
สิ่งที่อยากใช้หยิบมา
ไอ้หนู
ครับผม
เอาหมูใส่มา
เอาไปทั้งกระปุกหรือว่า
ช่วยกวน
หยิบมาเลยทั้งกระปุกเดี๋ยวค่อยมาใช้เทใช้ตรงนี้
อ้าวน้องปลั๊กไฟแล้วก็กำลังหั่นคะน้าแล้วล่ะครับแล้วก็ขอเอาทัพพีเราไปให้พี่ผัดไทยและผัดหมูก่อน แหมว่าแล้วล่ะกรรมการของเราเนี่ยใจดีสุดๆล่ะมาช่วยทีแล้วก็มาสองคนเลยส่วนพี่ไก่ของเราแล้วก็เพิ่มน้ำมันลงไปอีกแล้วล่ะครับเพราะว่าจะต้องทอดปลานั่นเอง
ครับผม
ใครจะมาเธอทำยังไง
ปั๊ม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 
ผ่านี้สิเธอจะมีเวลาปอกไหมเหรอเธอจะเอาช้อน
แล้วเธอทำยังไงไข่เยี่ยวม้าทอดต่างหากเนาะ
ครับ
ไปเอาเปลือกออก
เอา
โอเคแต่คือโอเคจริงๆใช่ไหม
พี่ไก่ก็อุ่นใจแล้ว
แน่นอนบอกเลย นี่เบอร์ตองของที่นี่เขาทำให้เราทุกอย่างยกเว้นรสชาติ อันนี้เราต้องทำเอง
ได้ครับ
ทางนี้เป็นไงบ้าง
เหมือนเดิม
อาการไม่ค่อยดี
ตั้งใจเลือทำอะไรแล้วหรือยัง
ผัดหมูอยู่ครับ
คงแก่ไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น
อ้าวจะใส่อะไรอีก
ใส่ผักครับ
ใส่ผักมา
หมูยังไม่สุกเลยใส่ผักแล้ว
ไหวนะ เอาจริงๆผลิตตาพังตาแม่ประนอมก็ช่วยเราได้นะ อยู่ที่ว่าเราจะหยิบเลือกใช้อันไหนมีเต็มเลย
เล็งไว้แล้วครับว่าจะใช้ ซอสผัดซอสไก่นี่แหละครับผัดกับเส้น
น้ำจิ้มไก่มีน้ำพริกเผาข้างหลังด้วยนะจ๊ะ
เอาซอสไก่ผัดกับเส้น แล้วแต่เธอเลย ใส่เส้นแล้วแต่เลย
อ้า ว่าเราก็ไม่รีรอแกะฝาเปิดขวดน้ำจิ้มไก่กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องปลั๊กไฟ ส่วนพี่ไก่แล้วก็กำลังทอดปลาช่อนอยู่แล้วล่ะครับผมและที่เห็นข้างๆนั่นก็คือปลาทูที่ทอดเสร็จแล้วนั่นเอง
ซีอิ๊วดำใส่ไหม
โอ้โห
ดำหายไว
ใส่นี่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ดำธรรมดาเค็มไหมต้องพูดถึง
ช่วยเรียกหน่วยฟอกไตมารอเลย
ใส่อะไรอีกนะครับพี่ไก่
อันนี้ไม่เรียกผัดละ ผัดของคุณ
ว้าย
ผัดตามสติอ่ะ
พอแล้วบอกนะ
ฝั่งนี้ดูโฟมากเลยอ่ะ
เฮ้ยใส่หมดนี้เหรอ
คุณจะใส่อะไรอีกบ้าง
ใส่หมดนี้นะ
ครับ
กูว่า
อันนี้คือใช้ได้
กูบอกเลยว่าหวังแน่
ใช้ได้
ให้สุกให้
อ๋อผัดพริกแกง
มีอะไรจะใส่ไหม ฮะ
ต้องลองชิม
ชิมก่อนแล้วก็จะต้องให้แห้งกว่านี้หน่อย
ไม่หวังให้ถีบหน้า
ได้แล้ว
เฮ้ย
ได้แล้ว กูอยากจะบ้าใส่ไปปุ๊บได้แล้วเลย
ได้แล้วก็เอาขึ้นมาเลยสิครับแม่ก็ใส่จานรอเสิร์ฟเลยสำหรับน้องปลั๊กไฟล่ะและปลาช่อนทอดแล้วก็เสร็จแล้วเช่นกันนะครับสำหรับครัวของน้องซันนี่
ทีมงานทีมอินซูลินให้พี่ตรงทงด้วย อินซูลินปักท้องอ่ะ
ไม่ต้องจะอินซูลินไม่พังหรอกเอามีดมาตัดขากูเลย
เข้าใจว่าอร่อยแต่คิดว่าหวานไปไหม
คิดว่าหวานครับ แต่อะไรตัดหวานดีล่ะ
เรา
เอาอะไรตัดหวานเอามีดตัดขาดีกว่า
ผัดเส้นเพิ่มแล้วคลุก เพื่อดึงกระจายความหวานมากขึ้น
เดี๋ยวทอดก่อน
ทอดก่อนอุ้ย แค่พริกก็น่ากินแล้ว
ใส่แล้วอย่าคงใส่แล้วอย่าคง
ไม่เผ็ดครับ
โอ้โห
เดี๋ยวไข่เละ
อันนี้ก็น้ำจิ้มไก่เหรอ
ไปพอแล้วพอแล้ว
โอ้โหน้ำจิ้มไก่เหมือนกันเลย
สุดโกง
เอ้ย เสียวไว้เสียวไว้9 นาทีสุดท้ายนะจ๊ะ
เอามาอีกเอามาอีกให้หมดเลย
มันวางขนาด
ค่อยชิมดู
ครับผม
ตอนนี้เริ่มเอาไปรวมกันอีกทีนึง
เอาให้น้ำแห้งเหือดปิดฝาที่ให้น้ำแห้ง
เปรี้ยวหวานเนี่ย
ฝั่งนู้นเขาแก้แล้วนะพี่ไก่เขามีการแก้เกิดขึ้นแล้วนะ
เค็มอีกนิดหนึ่ง
เค็ม
โอ้ย
ฝั่งนี้หอมดูเป็นอาหารน่ากิน
ฝั่งนู้นล่ะ
ฝั่งนู้นลืมไม่ได้ยัง
โอ้โห
ให้เขาปรุงเองไง
อันนี้ใส่น้ำปลาเอาสนุกรู้ใส่เอาอร่อย
ใส่เอาตาย กรรมการเอาตาย
ให้รสชาติมัน
ใส่
ชัดเจนเลย
ให้รสชาติมันชัดเจนเขาบอก
รสชาติชัดเจน
นี่ไงซีรีส์วาย
หวานครับ
ไตวาย
ไม่
คู่แข่งซีรีส์วายคือไตวาย
ไม่เค็ม
กินเค็ม
เค็มไป
กินเค็มมาก
น้องบอกเค็มไป
ไปอีกนิดนึง
ชิมอันนี้นะ
โอ้
เค็มมาก
ซันนี่
โบกไปเรื่อยๆให้มันแตก
ซันนี่ไหวนะ
แล้วก็
ซันนี่พรวด
ซันนี่พรวด
ช่วยให้ใหม่ไม่ต้องใส่
ได้ครับลกนิดหน่อย
ไม่นิดนะเมื่อกี้เนี่ย
ประมาณผัด
เขาให้มาขวดหนึ่งมันใส่ขวดหนึ่งเลย
ไว้เผื่อทีมงานกินหลังจากเสร็จแล้ว
ใครจะกิน โอลหม่านจริงๆอะเทปนี้อะน้องแบบว่าได้ตัวไม่ได้ตัวช่วยน้องปลั๊กไฟน้องทำอะไรไม่เป็นเลย
ของดิฉันก็น่ากลัวคุณขา คุณทงทงมายืนเห็นบอกว่าจืดใส่น้ำปลาพรวดโอ้ย
ประมาณครึ่งขวด
พอชิมแล้วบอกไง
เค็ม
ทำไง
ใส่ น้ำจิ้มไก่แม่ประนอมหมดขวด
หมดขวดเลยค่ะ
คุณพระ
คุณพระ
ทำเลี้ยงคนงานเหรอคะ
เขาบอกว่าให้กินกันทั้งกองเลยค่ะ
ใครจะกิน
เดี๋ยวก็รู้
ขอแสดงความเสียใจกับครับมาขังด้วย
เรามีความรู้สึกว่า งานนี้จะตาย
ครับหวานน้อยลง
ฝั่งนี้
น่าจะฝั่ง
ผมว่าได้แล้วครับ
เขากินของเขาเอง
ครับผม
โอเค
กรรมการต้องตรวจโรคบ้างนะจริง
คิดสิคิด
มุ่งใหม่
ถือแล้วคิดสิคิด
เอาไอ้นั่นผสม
อยากแนะนำให้กรรมการเปิดประกันภัยตรวจโรคหน่อย
ปลั๊กไฟ
เปิดไฟด้วยนะไอ้มาเลย ผักมี3กระทะ
อะไรนะครับ
เอาเลือกมาที่คิด
กระทะหนึ่งว่ามันหวานกระทะสองมันจืดกระทะสามแล้ว
เค็ม
นี่เสร็จ
สีแดงเสร็จเป็นแรก
กินในนี้กินในนี้
ผักมี3กระทะ
เป็นไง ดีขึ้นไง
ใช้คำว่าดีขึ้น
เอาอีกรู้หรืองัดไอ้นี่ทิ้งไป เอาใส่ถ้วยไหนวะ
อันนี้คือเอาก้อนเก่ามาผัดใช่ไหม
เอาผสมใหม่
เหลืออีก3 นาทีครับ
เดี๋ยวที่เหลือแล้วแต่เวงแต่กำ
สีเขียวเสร็จเป็นที่2วันนี้นะทางรายการและพี่ไก่นะครับ ก็มีผลิตภัณฑ์นะครับ จากผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาตาแม่ประนอมนะครับ มามอบให้นะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยนั่นเองครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ขอมอบให้เป็น
ทั้งสองท่านเลยครับ
ครับ
เย้ เอาละครับและตอนนี้ทั้งสองท่านนะฮะก็ทำอาหารเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
ใส่แค่นี้ใช่ไหม
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ กรรมการว่าอันไหนมีความเสี่ยงมากกว่ากันครับ
พี่ว่าเสี่ยงพอกันนะ
เสี่ยงพอกันนะ
ก็เรียกรถพยาบาลแล้ว
ซันนี่เสร็จก่อนนะเริ่มก่อน
ไปพวกเราต่อสู้ชีวิตกัน
มาซันนี่และเมนูนี้มีชื่อว่า
ไปด้วยกัน
ตายด้วยกันเลือด
สุพรรณเอ้ย
ปลานรกราดพริกเลยกัน
โอ้โห
โอ้ยอ่ะ
นี่
ดูหน้าพี่ตรง
เราราดน้ำฉ่ำเลยนะ
ฉ่ำสิ
คุณน่ะน้อยไปนะตรงทง
มาแค่นี้เบาหวานไม่ขึ้นหรอกพี่ธง
ขอให้โชคดีค่ะ
เฮ้ยไม่ปีอ่ะ
หวาน
เฮ้ยไม่อีโอเค
กินข้าวแล้วกินหวานอันนี้ให้กินหวานก่อนข้าว หวาน
ไปได้นะ
หวานแล้วมีเค็มกว่าแป้งมา
อุ้ยตายแล้ว
มันจริงๆมันเข้มข้นแล้วนะ
แต่มันคือ
แต่มันเด็ดหวานมันเด่นหวานไปหน่อยหวานนะพี่ หวานไม่ไหว
ความเผ็ดเขากำลังมาเรากำลังจะลิ้มรสความเผ็ดนั้น หวานมา
เลย
ทอดปลาดี
ปลาดีแต่หวานหวาน
จริงๆถ้าไม่หวานผ่านนะเนี่ย
ใช่หวานเกิน
มันหวานเกิน
หวานเกินอาหารคาว
เกินไปเยอะเลยเหรอพี่
เกิน
โอ้โหเกินมาก ขวดนึงอ่ะไม่เกินเหรอ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นน้ำเยอะเห็นไหมคะ น้ำปลาหวาน
ไม่แค่เขาลั่นไม่ใช่เขาลั่นนิดเดียว
หวาน
หวานนะพี่
มา
อร่อย
ถ้าไม่หวานจะอร่อย
ยังพี่เปิดได้ตรงนี้
หวานมากเลย
อันนี้ไม่รู้ว่าจะหวานหรือเค็มนะปลั๊กไฟครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
อุ้ยยังหวานอยู่เลย
เส้นจันมันแผบครับ
เส้นจันมันแผบ
ล้างปากก่อนทองล้างปากก่อน
เดี๋ยวก่อนจะไม่ให้ใจหายคอกันเลยหรือไง
เส้นจันมันแผบครับ แต่ก็ไม่ได้มันขนาดนั้นนะ
แล้วแต่ โหนี่คือเส้นจันทร์นะมันเหนียวเนาะ
จันอะไรครับ
จันมาก
ไปค่ะ เฮ้ย
จำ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 มันจืดบ้าง
ไปก่อนนะ หมูข้าวไข่เยอะมา
เหมือนกัน
เหมือนกัน บอกเลยนะว่าเส้นมันเป็นแป้งไปแล้วอ่ะเส้นมันแป้งแบบ
ผัดหลายรอบ
เหมือนเอาแป้งแช่น้ำแบบ
บอกเลยนะถ้ากลืนไออาหารจานเนี้ยกลืนฟันปลอมกลืนฟันปลอมเล่นดีกว่า นี่คืออาหารเซ็งเซ็งมากเลยนะ
ใช่อาหารเซ็ง
อาหารเซ็งหรือคนเซ็ง
คนกินก็เซ็งด้วย
ทำยากนะ
ไม่ไหวแล้วค่ะกลับบ้านไป
กลับบ้านเถอะ และสีที่ชนะได้แก่
เอาไปเลย
เฟลไม่มีใครเข้ารอบเลย อุ้ยอย่างน้อยก็เสมอกัน ทำไมครับ
คือของซันนี่เนี่ย กินได้คำนั้นคือชิมนะถ้ากินต่อไปเนี่ยตาย ถึงขนาดตายแต่เนี่ยกลืนไม่ลงจริง
บอกเลยว่าวัตถุดิบยากน้องแต่น้องก็ทำไม่อร่อยเกินอ่ะ
ผัดเป็นจนเป็นก้อนอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนั้นก็ลดจนเกินอ่ะ
เอาเป็นว่าไม่มีใครนะครับจริงแจ็คพอตครับ เย้ ไม่ได้มีใครเข้าไปชิงแจ็คพอตนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับอย่างรายการของเรานะครับ
ไม่แต่เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเขาจะเอาสตังค์ในรายการไม่ใช่เขาต้อง
เสียตังค์ให้รายการด้วยเพราะว่าคุณไม่ได้ทำอาหารให้คณะกรรมการของเราชิมครับ
เราต้องไปหาหมอเนี่ย
ใช่หรือไม่เธอก็ต้องแก้ตัวโดยการให้ FC เธอหรือแม่จีนเธอติดตามเรารายการเราเนี่ยทุกวันอาทิตย์เนี่ย
ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เอ็นดีพวกเราด้วยนะคะ
สุดท้ายให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ก็ติดตามพวกเรานะครับได้ใน MeWai Official ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็ Instagram ส่วนตัวนะครับ PAKFAI 4 ตัวครับ
ครับ
ครับผมและถ้าเกิดคิดถึงพวกเรานะครับยังสามารถดูย้อนหลังพวกเรานะครับ Wedding Plan the Series นะครับ
โอเคครับในวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมแล้วในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นอะไรเล่นคู่กันเหรอสวีทกันมากเลยป่ะในกองในฉากอ่ะ
นิดนึง
อยากเล่นกับออมบ้าง
ให้ผู้ชายพูดให้ผู้ชายพูดไม่ฟังแม่ค่ะ
อ๋อทำไม
คุณกับพริกอยู่
เส้นจันทร์ผัดพริกแกง
เส้นจันทร์ผัดพริกแกงทำไมเธอยิ้มหล่อจังเลยอ่ะ
เขาเป็นคนหล่อ
ตัวเลยนะว่าเราก็ต้องทอดเราก็ต้องผัดพริกเผาด้วย
เอานี่ก่อนลูก
อันนี้บ่นกับใครคะอันนี้บ่นกับใคร
พูดคนเดียว
พูดคนเดียว
เราจะไปด้วยกัน ขอโทษนะออมนะ
เหนียว
ไม่มีใครกินเลยอะคายหมดเลยอะ